สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในคาบที่เจ็ดนี้นะคะ ครูจะสอนเรื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบและอนุพันธ์อันดับสูงนะคะ แต่ก่อนอื่นนักเรียนอย่าลืมดาวน์โหลดไฟล์ใบความรู้ที่เจ็ดประกอบการเรียนของเราด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่อนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบและอนุพันธ์อันดับสูงเนี่ย ครูจะขอยกตัวอย่างฟังก์ชันขึ้นมาฟังก์ชันหนึ่งก่อน ถ้าสมมุติว่าฟังก์ชัน f(x) ของเรามีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นั่นก็คือ f(x) เท่ากับ x กำลังเจ็ดลบ สอง x กำลังลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสิบสอง ครูอยากจะถามว่านักเรียนคิดว่าการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันเนี่ยยุ่งยากไหมคะ ถ้าเราใช้นิยามนะคะ เราจะเราจะพบว่าการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่มีดีกรีสูงสูงโดยใช้บทนิยามที่เราเรียนมานั่นก็คือ f prime x เท่ากับลิมิตของ f(x บวก h ลบ f(x หารด้วย h เนี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งยากนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงมีการใช้สูตรที่เรียกว่ากฎลูกโซ่นะคะ ซึ่งกฎนี้จะใช้กับฟังก์ชันที่เรียกว่าฟังก์ชันประกอบนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันประกอบกันก่อนนะคะ